องค์ทรงพระเจริญทุกดำเนินก็จะรู้รัวลักปักกะทู ยังจะเรียว
ที่ตัวเมืองโคราช จังหวัดนครราชสีมา ลานท้าวสุรนารี หรือที่มักเรียกกันติดปากว่า ย่าโม เป็นสถานที่ที่ผู้คนมากหน้าหลายตา ต่างเดินทางมาเพื่อขอพรให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจ บ้างก็มีการบนบานศาลกล่าว ว่าจะแก้บนกับท่านย่าโม หากสิ่งที่ตนขอนั้นเป็นจริง เพลงโคราช ซึ่งเป็นวัฒนธรรมการแสดงที่ยาวนานมาตั้งแต่อดีต ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผู้คนจากหลายท้องที่รู้กันดีว่าเป็นสิ่งที่ท่านย่าโมชอบฟังเมื่อยามที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ บางท่านก็กล่าวว่าท่านเองยังสามารถร้องเพลงโคราชได้ ทำให้ตรงบริเวณลานย่าโมมักจะคับคั่งไปด้วยหมอเพลงที่ตั้งเวทีให้บริการขับร้องและรำแก้บนแก่ผู้ศรัทธา
เริ่มหัดเพลงโคราชตั้งแต่อายุ 17 ปี สมัยนั้นตั้งแต่พ.ศ. 2517 ก็หัดอยู่พักหนึ่งก็ไม่ได้เล่นค่ะ ก็เลยเลิกพ.ศ. 2521 พอดีครูดอกไม้สาจันค่ะ ที่อยู่บ้านสาจันเขามาเล่นเพลงก็เลยมาหัดอีก แล้วก็ มี ครูเพลงนกน้อยวังม่วง ซึ่งตั้งคณะเพลงอยู่ประตูน้ำนะคะ ก็ชวนมาโดยการชวนของพี่บัวลอยวังม่วง ฝึกหัดเล่นหัดร้องตามหมอเพลงรุ่นใหญ่นะคะ ตั้งแต่อายุ 17 มาได้เรียนที่ตอนอายุ 21 ปีนะคะก็ได้เรียนตั้งแต่นั้นมา
เนื้อเพลงที่ใช้ร้องแก้บนก็จะเกี่ยวกับสิ่งที่ได้ขอพรไว้ โดยจะร้องรำกันเป็นคู่ วงหนึ่งตั้งแต่2คนขึ้นไป หมอเพลงโคราชที่จะแต่งเนื้อเพลงได้นั้นจะต้องมีความรู้ในเชิงธรรมะที่ลึกซึ้งและแตกฉานในการละเล่น ดังนั้นในสมัยก่อนหมอเพลงจึงมักจะมีแต่ผู้ชายเพราะได้ร่ำเรียนในระดับที่สูงกว่า
อย่างอาจารย์กำปันนะคะอย่างครูกำปันครูบุญสมครูไพบูลย์เนี่ยเขาจะบวชเรียนมาก่อนเขา จะมีข้อมูลแตกฉานในเรื่องธรรมะหรือว่าการละเล่นเขาเล่นมามากมายโชกโชน